สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Thailand นะคะ เจอกันวันนี้ 3 คลิปแล้วนะคะ จุกๆเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 นะคะ ลงเมื่อวันจันทร์นะคะ 26 สิงหาคม 2567 นะคะ เดี๋ยวมาติวข้อสอบนะ สู้ศึกสัญจร101ไปพร้อมๆกันนะคะ เมื่อสักครู่ก็ไปนั่งอ่านคอมเมนต์ไปกดสติกเกอร์หัวใจแล้วก็ตอบกลับนะคะคอมเมนต์นะเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายท่านเมื่อวานเนี่ยแสดงความห่วงใยพิมพ์คอมเมนต์ให้แอดมินนะน่ารักมากๆเลยนะและต้องบอกว่าหายไวๆนะดูแลสุขภาพด้วยนะนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะคะ ทุกท่านก็เช่นกันเนาะช่วงนี้นะคะ ร่างกายสุขภาพสำคัญมากๆเนาะก็ดูแลรักษาสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับในคลิปนี้นะน่าจะเป็น EP ที่ 22 แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเด็ดๆเช่นเคยเดี๋ยวมาไล่เรียงกันไปเลยนะคะ ก่อนจะรับชมเช่นเคยนะคะ ย้ำเตือนอีกทีเนาะสำหรับนะคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเช่นเคยค่ะ หลายท่านถามมาสีเสื้อมงคลจัดให้หน่อย จัดให้เลยตามนี้นะคะสำหรับสีเสื้อมงคลรับทรัพย์รับโชคนะคะ วันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน 2567 นะคะ สีนำโชค สีโชคดี ก็คือสีเขียวเหนียวซับนั่นเองนะคะจำได้ว่ารอบที่แล้วก็สีเขียวถ้าแอดมินจำไม่ผิดเนาะรอบนี้นะก็สีเขียวอีกแล้วนะคะ หลายท่านที่ชอบสีเขียวน่าจะแบบ นะชอบมากๆเนาะเพราะว่าแอดมินก็เกิดวันพุธแอดมินก็ชอบสีเขียวเหมือนกันนะคะ มาดูสีกาลากินีหรือว่าสีที่เลี่ยงได้เลี่ยงก่อนก็คือสีน้ำเงินเข้มนะคะ สีนี้แบบต้องเป็นน้ำเงินเข้มเนี่ยยิ่งเข้มยิ่งไม่ดีนะคะสำหรับวันนั้นเนาะหรือสีฟ้าสองสีนี้นะคะเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงก่อนเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะบางท่านเชื่อบางท่านไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามีหลายท่านรอข้อมูลในส่วนของสีเสื้อมงคลอยู่แอดมินก็นำเสนอให้ตามนี้นะคะ ไปต่อกันนะคะสำหรับนะแนวทางใบติวข้อสอบที่น่าสนใจบอกแล้วว่าพญาครุฑนะมาต่อในคลิปนี้นะคะสำหรับพญาครุฑเดี๋ยวแอดมินขึ้นข้อมูลเก่าย้อนหลังให้2รอบที่ติดต่อกันเลยนะคะก็คือ 1/8 ค่ะ1สิงหาคมฟาดทั้งบนฟาด ขออภัยติดบนอีกแล้วฟาดทั้งในส่วนของขึ้นเหนือและล่องใต้นะคะในส่วนของ 41 และก็ 46 นั่นเองรอบล่าสุด 16 สิงหาคมก็ไม่ทำให้ผิดหวังเข้าต่อเนื่องนะคะแต่เข้าในส่วนของการกลับตัวนั่นเองนะคะให้ 82 มานะคะก็มาที่ 28 ในส่วนของล่องใต้นั่นเองค่ะรอบนี้มาแล้วนะคะสัญจร 101 สัญจร101นะคะให้มาตามนี้เนาะชุด3ตัวนะคะก็จะมี 625 685 นะคะ ส่วน 2 ตำแหน่งที่วางมาให้มี 2526 นะคะ 85 แล้วก็ 86 นั่นเองเนาะก็จะเห็นว่ารอบนี้นะคะ ให้ตัวกันเพิ่มเข้ามาที่ 06 นั่นเองเนาะจะเห็นว่า เลข 8 เนี่ยก็น่าสนใจเนาะเพราะว่าที่แอดมินได้คำนวณสูตรนะ 10 บนฟ้าคงที่ไปรอบนี้ได้ที่ ในส่วนของรูปแบบถ้าเป็นขึ้นเหนือเนาะ x 8x หรือว่า 8 อยู่ที่ตำแหน่งหลัก 10 บนฟ้าเนาะก็จะมาตรงกับพญาครุฑที่ 85 กับ 86 ที่วาง 8 เนี่ยในตำแหน่งของหลัก 10 บนฟ้านั่นเองนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจถ้าพญาครุฑเข้าต่อและสูตรของ 10หลัก 10 บนฟ้านะคะ ยังคงเข้าก็ 8586 ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะแอดมินก็วิเคราะห์คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ตามนี้แล้วก็ 2526 เนี่ยไม่แน่ใจเนาะก็นะคะจัดไปชอบแบบไหนตามแบบนั้นนะคะพญาครุฑจบไปแล้วตามนี้เนาะไปต่อกันนะคะ ที่ในส่วนของอาจารย์โกยบ้านไร่กันนะคะสำหรับอาจารย์โกยรอบที่แล้ว 16 สิงหาคมนะก็ถือว่าเด่นในส่วนของขึ้นเหนือ 5 กับ 6 เนี่ย 6 มาให้เห็นอยู่แต่ว่าน่าเสียดายว่าไม่มี 6 7นะคะ ก็มีใกล้เคียงที่ 6 8 ที่ให้มาถ้าจับ3ตำแหน่ง 7 ก็อาจจะได้อยู่นะคะ ในส่วนของล่องใต้ 9 กับ 5 ที่ให้มาไม่ผ่านนะคะ ในส่วนของรอบนี้นะ 1 กันยายนค่ะ ในส่วนของขึ้นเหนือเน้นมาที่ 0 กับ 5 นะคะ ขออนุญาตอ่านเฉพาะตัวที่เน้นวงกลมมาให้แล้วกันนะคะ ขึ้นเหนือเน้นมาที่ 30 35 นะคะ 80 แล้วก็ 85 นั่นเอง จะเห็นว่า 85 นะคะ ของอาจารย์โกยบ้านไร่ ก็จะไปตรงกับในส่วนของพญาครุฑเมื่อสักครู่ที่ให้ 85 มาด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของล่องใต้นะคะ พาเที่ยวใต้กันนะคะ ให้มาที่เน้น 4 กับ 9 นะคะ แล้วก็เจาะตัววงกลมเน้นมาที่ 47 นะคะ 49 นะคะ 69 แล้วก็ 89 สำหรับอาจารย์โกยบ้านไร่ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ ไปต่อกันนะคะที่ในส่วนของFC หนุ่มลำปาวนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆเลยส่งข้อมูลมาให้แอดมินทุกรอบเลยนะคะสำหรับ FC หนุ่มลำปาวนะคะสำหรับนะคะรอบที่แล้วต้องบอกว่าเกือบอีกแล้วเกือบจริงๆนะคะสำหรับนะ16 สิงหาคมที่ผ่านมา 3 ตัวชุดเดียว 857 นะผิดแค่หลัก 10 บนฟ้าแค่ตัวเดียว ถ้าเปลี่ยน 5 เป็น 6 เนี่ยก็ 8 6 7 3 ตัวแบบว่าฟาดแบบเต็มๆเลยน่าเสียดายมากแล้วก็เน้นมาที่ 57 แต่ว่าไป ขึ้นแต้มหนึ่งที่ 67 อย่างน่าเสียดายเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของล่องใต้รอบที่แล้วไม่ผ่านนะคะ สำหรับนะคะหลักร้อยก็ถือว่าน่าสนใจนะวิเคราะห์รอบที่แล้วมาหลักร้อยเด่นเน้นที่ 6 7 แล้วก็ 8 แต่ว่าตัวเน้นจริงๆคือ 8 นั่นเองนะก็ถือว่าหลักร้อยเข้ารอบในรอบที่ผ่านมาด้วยนะคะ สำหรับรอบใหม่ 1 กันยายนค่ะ FC หนุ่มลำปาวให้มาแล้วตามนี้นะคะ บอกว่า 2 ตัวนะคะ มาตัวนะคะ ในส่วนของขึ้นเหนือล่องใต้ให้มาที่ 0 กับ 4 นะคะ 2 ตัวที่ให้มามีโอกาสมาอย่างน้อย 1 ตัว มีโอกาสไปได้ทั้งในส่วนของขึ้นเหนือล่องใต้ แต่ 0 เขาบอกว่าเน้นขึ้นเหนือ 4 เน้นล่องใต้ตามนั้นเลยนะคะ ในส่วนของ 3 ตัวชุดเดียวนะที่รอบที่แล้วเกือบ 3 ตัวแตกนะรอบนี้ให้มาที่ 508 นะคะ แล้วก็เจาะเด่นเน้นที่ 08 นั่นเอง แล้วก็มีสำรองที่นั่งที่ 07 09 และตัวประกันที่ 78 นะคะ ในส่วนของล่องใต้ให้มาแค่ตัวเดียวเน้นๆเลยคือ 49 นั่นเองนะคะอ่ะสำหรับนะ FC หนุ่มลำปาวจัดไปตามนี้ขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆเลยนะคะ มาต่อที่แอดมุกกันบ้างนะคะแอดมุกนี้ก็ถือว่าผลงานค่อนข้างเดินดีในช่วงที่ผ่านมานะคะ 2 รอบติดต่อกันเลยเนาะตั้งแต่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ให้มาที่นะชุด 641 นะชุดนี้ก็ถือว่าท้าย 2 ตัวตัดเข้าที่ล่องขึ้นเหนือที่ 41 นะเพราะว่ารอบนั้น 041 และก็ 46 นั่นเองนะคะ ในส่วนของรอบล่าสุดที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเด่นเลยนะคะ67 นะคะท่านผู้ชมเข้าแบบเต็มๆเลยรอบที่แล้วนะคะ 67 เนาะและรอบนี้ 1 กันยายนค่ะ สัญจรจังหวัด101ให้ตัวเด่นเน้นมาที่ 198 และ 007 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวมี 198 198 เนาะแล้วก็มี 00 70 แล้วก็ 10 นั่นเองเนาะชุด 2 ตัวก็ตัดออกมาจาก 198 แล้วก็ 007 นั่นเองนะคะ ไม่งงเนาะส่วนชุดสำรองที่ให้มา 3 ตัวนะก็จะมีอยู่ 6 ชุดสำรองตามภาพนี้เลยเนาะขออนุญาตไม่อ่านตัวเลขแคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยเนาะจะสังเกตเห็นว่า 00 เนี่ยก็มีมาให้เห็นเริ่มหลายท่านแล้วเนาะก็จะมีที่แอดมินลงข้อมูลไปและจำได้ก็คือคุณดุยพรันนะคุณดุยพรันก็บอกว่า 00 ถ้ามาเบิ้ลก็มีโอกาสอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของเนี่ยแหละค่ะแอดมุกนะคะก็เห็น 00 มาให้เห็นอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะ นะคะเร่ง speed จะทันไหมนะคะ ตอนนี้ก็ 8 นาทีแล้วนะคะ เอาเป็นว่าไปต่อกันใน EP ต่อไปแล้วกันสำหรับการวิเคราะห์นะคะหลักร้อยระยะยาวนะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก เดี๋ยวแอดมินจะนำ ของหลักร้อยระยะยาวใบนี้นะไปเทียบเคียงกับหลาย ๆ ใบติวข้อสอบให้ฟังกันในเบื้องต้นก่อนที่จะไปสรุปในส่วนของการสรุปเด่นบนหลักร้อยของ Big Bear นะคะฝากติดตามรับชมในคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปขอตัดจบที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะเอาละค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้อย่าลืมนะคะท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่กดติดตาม Subscribe ที่สำคัญสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนั่นเองนะคะ ปกติจะลงคลิปทุกวันอย่างน้อย 2-3 คลิป หรือว่า 2-4 คลิปต่อวันเนาะวันไหนที่ไม่สบายก็อาจจะแบบว่าอาจจะหายไปนะคะ 1-2 วันแต่ว่าไม่เกินนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่ไปอ่านคอมเมนต์เนาะก็เมาส์มอยกันในท้ายคลิปนี้แล้วกันนะคะต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ก็จะมีท่านหนึ่งเหมือนกันบอกว่าตอนเนี้ยผู้ชมเขารู้แล้วแหละว่าหน้าแอดมินเป็นอย่างไรแสดงตัวตนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไม่ต้องแสดงตัวก็ได้ว่างั้นเนาะต้องบอกว่าขออภัยด้วยมันจะต้องลงทุกคลิปเลยเนาะเพราะว่าเวลาที่ AI ตรวจสอบหรือว่า YouTube เขาตรวจสอบเนี่ยเขาก็จะดูเป็นคลิปคลิปไปนะคะ ลงคลิป 2 คลิปหรือลงแค่ไม่กี่เดือนแล้วคลิปต่อไปไม่มีแบบไม่มีตัวบุคคลขึ้นภาพอย่างเงี้ยแอดมินก็กลัวความเสี่ยงอีกเนาะเพราะฉะนั้นก็นะคะท่านใดที่แบบว่าเอ้ยดูหน้าแอดมินแล้วเบื่อก็ต้องขออภัยด้วยเนาะจำเป็นจะต้องออกจอทุกครั้งเหมือนกับนักข่าวเนาะเวลานักข่าวผู้ประกาศข่าวเขาออกมาตามทีวีเนาะเขาก็ต้องออกหน้านะคะเขาก็ต้องมานั่งพูดแบบนี้แอดมินก็เหมือนกันเนาะจำเป็นจริงๆที่จริงก็ไม่ได้อยากจะออกกล้องสักเท่าไหร่เนาะหนึ่งเป็นคนขี้อายไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะคะก็เลยไม่ออกกล้องเหมือนครั้งที่ก่อนๆมาก็ไม่เคยเห็นหน้าแอดมินแต่ว่ามันจำเป็นนะก็ต้องออกไปตามที่แบบว่าตามการวิเคราะห์ของ YouTube นะว่าระบบมันจะแบบว่าตรวจสอบแบบไหนอย่างไรเราก็พยายามทำตามกฎกติกานะคะ เพื่อที่จะได้ไม่โดนใบแดงใบเหลืองอีกเนาะตามนี้เลยเนาะแอดมินก็มาพูดคุยนะคะเมาส์มอยนิดๆหน่อยๆท้ายคลิปนะเป็นตามสไตล์บิ๊กแบร์เนาะนะคะคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ